สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลย รูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ในรุ่นรถ Ford Ranger 4 ประตู XLS ค่ะ รุ่นนี้เป็นกระบะยกสูงนะคะ ที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 924,000 บาท เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ บอกเลยว่าสีนี้ ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ทำการ wrap นะคะ รอบคันเป็นสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดต้องการเฉดสีไหนสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พร้อมกับวันนี้ค่ะ ติดตั้งเป็นตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ สกู๊ปทรงฟิตนั่นเองใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลย วันนี้ให้สีสกู๊ปค่ะ ก็ wrap นะคะ เหมือนสีตัวรถเลยนะคะ สีเทาตัดด้วยขอบสีดำเงาค่ะ พร้อมกับเลือกโลโก้ตรงกลางสกู๊ปนะคะ เป็นรูปวัวกระทิงนั่นเอง แล้ววันนี้ให้สีตัวสัญลักษณ์เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย สัญลักษณ์พี่ๆเลือกได้นะคะ มีวัวกระทิงแบบวันนี้มามัสแตงนะคะ แล้วก็รูปแรดนั่นเอง เพิ่มเติมค่ะวันนี้นะคะ บนฝากระโปรงค่ะ เป็นอะคริลิกคำว่า Ranger แบบนี้สีดำเงาค่ะ พร้อมกับใส่ชุดแต่งสวยๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเอง ประกอบไปด้วยชิ้นงานนะคะ ชิ้นแรกเป็นกระจังหน้าค่ะ สีดำเงาทั้งชิ้นนะคะ ตัวซี่แบบนี้นะคะ ก็ถ้าต้องการตัดด้วยสติกเกอร์สีอะไรสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ วันนี้เพิ่มความโดดเด่นค่ะ โลโก้มามัสแตงสีโครเมียมนั่นเองตัดกับตัวสีกระจังที่เป็นดำเงามากๆเลย แล้วตัวนี้มีไฟ LED มาให้พี่ๆด้วยนะคะ ตัว LED 3 จุดที่กระจังหน้า ในส่วนของไฟ LED รูปทรงตัว U ทั้งซ้ายและขวาตัวนี้สามารถแจ้งได้ค่ะว่าต้องการเป็นสีฟ้านะคะ หรือสีขาวนั่นเอง สำหรับไฟหน้าที่มาจากโรงงานค่ะ เป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมาให้เลยนะคะ เสริมความโดดเด่นวันนี้ติดอุปกรณ์ตัวครอบไฟหน้าสีดำเงาแบบนี้จะได้รับกันกับตัวชุดแต่งของเราวันนี้นั่นเอง พร้อมกับอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor ในวันนี้ค่ะ จะเป็นตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้เลย ซึ่งวันนี้นะคะก็เลือกทำเป็นสีทูโทนแบบนี้นะคะ ตัดนะคะสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ดำเงาแบบนี้ พี่ๆท่านใดต้องการเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นก็สามารถแจ้งได้เลย ไฟตัดหมอกค่ะมีมาให้เลย เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นเวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดก็มีให้เลยจากโรงงาน เพิ่มเติมวันนี้ค่ะตัวคิ้วล้อตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor เลยนะคะ โดยวันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงาค่ะ คิ้วล้อไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ล้อแม็กวันนี้ที่เลือกค่ะเป็นแม็ก Oasis นะคะขนาดรอบวงคือ 20 นิ้ว วันนี้เลือกจับคู่กับยาง Dicenti Tire นะคะเป็นยาง All Terrain ยาง AT ซีรีส์ยางวันนี้จะเป็น 275 55 R 20 ในส่วนของตัว ยางสามารถเลือกได้ตามความชอบ และตามการใช้งานของเรานั่นเอง แก้มข้างมีครีบระบายความร้อนมาให้ค่ะจากโรงงานแล้วก็กระจกมองข้างค่ะบานใหญ่ทัศนวิสัยดีเหมือนเดิมเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้กันสาดวันนี้ติดเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่น4ชิ้น เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มค่ะบานหน้าและรอบคันต้องการกี่เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งความเข้มได้เลย แล้วก็ด้านข้างค่ะเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้สวยด้วยนะคะ และป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วย ซึ่งวันนี้เราก็ทำเป็นสีดำเงานั่นเอง ด้านข้างค่ะกับประตูข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวา วันนี้เป็นชิ้นงานนะคะของ Victor นั่นเองค่ะ เลือกเป็นสีดำเงา บันไดข้างสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ด้านท้ายกระบะค่ะมีครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำเงาและสติกเกอร์คำว่า Raptor นั่นเอง แล้วก็ roll bar เหล็กค่ะของ Outlander ค่ะ ตัวนี้ก็มีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ไฟถอยที่เป็น LED มาให้ครบแบบนี้เลย แล้วก็บันไดขึ้นท้ายกระบะค่ะ ตัวนี้มีมาให้นะคะจากโรงงาน สิ่งที่เปลี่ยนวันนี้ค่ะ จะเป็นไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น Full LED เลยนะคะ สวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ดูแบบ อย่างนี้เลย แต่ว่าไม่ได้มาจากโรงงานเนาะ ครอบไฟท้ายค่ะ เลือกเป็นสีดำเงาเช่นกัน ครอบฝาท้ายค่ะ วันนี้เลือกรูปแบบเป็นแบบเว้าโลโก้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ดีไซน์ได้เลย ตัวอักษร FORD สามารถเลือกเป็นสีแบบว่า3มิติก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวรูปแบบของครอบฝาท้ายเลือกแบบเว้าโลโก้แบบนี้ หรือครอบทับโลโก้ก็ได้ แต่ทั้ง2รูปแบบจะไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องฝั่งใต้โลโก้ตัวนี้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติ อะคริลิกคำว่า Ranger ค่ะ สีดำเงา พร้อมกับวันนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงและมีไฟถอยนะคะ ที่เป็น LED มาให้เลย พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ ก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆชอบอยู่แล้วสามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกัน ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วนะ ด้านล่างใน description รายละเอียดค่ะ ใต้คลิปนี้ เบอร์โทร ID LINE ส่วนตัวหรือ LINE OA สามารถทักทายมาสอบถามนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามโปรโมชั่น หรือพูดคุยรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยยินดี ให้คำปรึกษาพี่ๆทุกช่องทางเลย แล้วก็เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นั่นเอง และยังไงกลับมาพบกับเก่งกี้ใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหน และรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย